สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ การดูดวงของหมอนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับท่านเลยก็ได้เนาะ สิ่งที่หมอบอกเพราะมันเป็นพลังงานโดยรวมหรือโดยภาพรวมนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นของคนที่เกิดปีนักษัตรมะโรงนะคะ สิ่งที่หมอบอกนะ ก่อนจะรับชมในคลิปวิดีโอนี้ หมอนิ่มฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนของหมอนะคะ ฝากติดตามนะคะ ในเพจ Facebook นะ nimsawan ศูนย์สาม ค่ะ แล้วก็ใน TikTok นะคะ nimsawan ศูนย์สาม เช่นกันนะ แล้วก็ใน YouTube nimsawan ศูนย์สาม ค่ะ อ่า ก่อนที่จะไปดูดวงในวันนี้ อธิษฐานจิตทำสมาธิเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดให้เรียบร้อยนะคะ บ้านเลขที่นะ ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำ จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ในเรื่องการงานการเงินชีวิตครอบครัวคนรัก คนโสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนโสดสนิทนะคะ ด้านสุขภาพร่างกายนะคะ ด้านโชคลาภว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ขอหมอเปิดไพ่สักครู่นะคะ อธิษฐานจิตดีๆนะ ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ในเรื่องการงานนะ ในเรื่องการงานค่ะ ไพ่ขึ้นมานะคะ จะเป็นผู้นำนะ ไม่ว่าจะเป็นทำงานในด้านใด เป็นผู้บริหารก็ได้ ในไพ่ใบนี้นะคะ ธุรกิจกิจการเป็นของตัวเองนะคะ ในการด้านการพูดคุยการปรึกษาหารือทุกอย่าง ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู ทำอะไรนะคะ ให้หนักแน่นเขาไว้ คิดว่าจะทำแบบนี้ตั้งเป้าไว้เลย แล้วปฏิบัติและทำให้ได้นะคะ อย่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือโยกย้ายมากเกินไป บางทีมันอาจจะทำให้รวนได้ระบบการงานนะคะ ลูกน้องบุตรบริวารให้การเคารพนับถือดีในไพ่ขึ้นมานะคะ ทำงานอะไรเป็นคนค่อนข้างจริงจังนะคะ ทำงานอะไรพูดปุ๊บทำปั๊บลักษณะประมาณนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงในหน้าที่การงานนะคะ บอกกล่าวพระแม่ธรณีนะคะ สิ่งที่หมอบอกนะอ่าพระแม่ธรณีนะคะ บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดี แล้วคุณจะประสบความสำเร็จหรือองค์องค์เทพที่คุณประจำอ่าที่คุณบูชาประจำบอกท่านดีๆในเรื่องการงานการเงินก็จะราบรื่นเช่นกันที่หมอบอก ยิ่งการ อ่าติดต่อสื่อสารกับทาง ด้านชาวต่างชาติต่างภาษาจะดีมากในไพ่ขึ้นมานะคะ ถามว่ามีมีศัตรูมีคนไม่ชอบเราเป็นเรื่องปกติในสายงานหน้าที่การงานที่เราทำนะ ในบางจุดบางมุมที่หมอบอกยิ่งโตขึ้นเราก็ต้องยิ่งใช้ความคิดมากขึ้นมากกว่าอารมณ์นะคะ ทุกอย่างจะไปได้ดีสิ่งที่หมอบอกงานทุกประเภทเลยเช่นกันนะคะ อดทนนิดนึงแล้วทุกอย่างมันจะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ค่ะ มาดูในด้านของครอบครัวในเดือนนี้ค่อนข้างจะ ไปได้ดี เป็นช้างเท้าหน้าช้างเท้าหลังให้กับสามีภรรยาสลับกันได้ในไพ่คนนี้ค่อนข้างให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะคะ มีมีการที่อยากจะวางแผนงานหรือการอยากจะไปเที่ยว พักผ่อนหย่อนใจไม่ว่าจะเป็นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือว่าในประเทศไทยสามารถไปได้เลยนะคะ ในช่วงนี้เนาะที่หมอบอกค่อนข้างจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ หรือไปฮันนีมูนกันได้บางคู่บางกรณีที่ อ่า ครบรอบวันแต่งงานหรือว่า อ่า หาเวลาว่างความสัมพันธ์ให้กับครอบครัวจะดีมากขึ้นที่หมอบอกนะคะ หรือวันครบรอบต่างๆเนาะค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีค่ะ มีความสวีทมีการดูแลกันมากขึ้น เอาใจใส่กันมากขึ้น อบอุ่นในครอบครัวที่หมอบอกนะคะ มาดูสำหรับคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ สองแง่สองงามของหมอในเนี้ยหมายถึงว่าอะไร อารมณ์บางครั้งคนเอาแต่ใจมากเกินไป รู้สึกไม่แน่ใจหรือมั่นใจในตัวเองว่าฉันมีความสวย ฉันมีความหล่อ บางคนที่เขาเข้าหาเราอ่ะ เขาอาจจะประหม่าได้ บางทีเราอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด แต่มุมมองภายลักษณ์รูปลักษณะเราเหมือนเป็นคนที่เรื่องมากจุกจิกจู้จี้ดีกว่าที่หมอบอกในไพ่ใบนี้นะคะ คนที่จะเข้าหาก็เลยมีความกลัวหรือความยำเกรงก็ได้ในไพ่ใบนี้ คุณจะรู้สึกเหมือนไม่ค่อยสนใจในความรักเท่าไหร่ในเดือนในเดือนนี้อาจจะมีเข้ามาผ่านไปลักษณะประมาณนี้ยังไม่ค่อยยึดติดหรือไม่ค่อยโหยหาในความรักก็ได้รู้สึกเบื่อหรืออิ่มตัวก็ได้สิ่งที่หมอบอก ถามว่าคนที่เข้ามาบางคนเขาเป็นคนดีเปิดใจให้เขาหน่อย คุณอาจจะพบเจอคนที่ทำให้รู้สึกสบายใจหรือคลายเครียดหรือเป็นทั้งเพื่อนทั้งแฟนในเวลาเดียวกันก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าอย่างน้อยขั้นต่ำอาจจะอยู่ภายในเจ็ดปีที่มากกว่ามากกว่าหรือห่างกันนะคะ เป็นไปได้สูงในไพ่ใบนี้นะเนี่ยเปิดใจนิดนึงจะได้พบเจอคนที่มันไม่ทำให้เราเครียดหรือเป็น toxic ในความรักนะคะ มาดูในด้านของ คนที่โสดสนิทเนี่ยในไพ่ขึ้นมาช่วงเนี้ย ค่อนข้างจะท่องเที่ยวบ่อยอยู่กับตัวเองนะคะ รักสวยรักงามมากขึ้น มีอารมณ์สุนทรีนะคะ บางคนบางกรณีเนี่ยอยากทำนู่นทำนี่อะไรที่เป็นในแบบฉบับของเรานะคะอ่าใช่ ถ้าเกิดว่าทำนู่นทำนี่แล้วเรารู้สึกสบายใจทำไปเลยหมอไม่ได้ห้ามในไพ่ใบนี้มีความสุขมีความสนุกอยู่กับตัวเองมากขึ้น หรือบางครั้งอะ แบบว่าแกล้งแกล้งจีบเขาไปในโลกโซเชียลออนไลน์พอจีบติดก็ไม่เอาซะอย่างนั้นที่หมอบอกหรือไม่ชอบใจหรือไม่คุยกับเขาเฉยเลยก็ได้นะคะ มันเป็นในบางมุมนะในไพ่ขึ้นมาเป็นบางคนเช่นกันที่หมอบอก แต่ช่วงนี้อยู่กับคนเดียวโสดๆสวยๆเนี่ยหล่อรวยในไพ่ขึ้นมาลักษณะค่อนข้างจะดีไม่มีความแบบว่ามีคนเข้ามาจีบพอเข้ามาจีบปุ๊บเรารู้สึกไม่ชอบก็ได้ในไพ่ใบนี้หรือไปจีบเขาก่อน แล้วพอเขาถูกถูกใจชอบใจแล้วเรากลับไม่เอาเขาทิ้งเขาเฉยเลยก็ได้ในไพ่ใบนี้ลักษณะไม่ยึดติดกับความเขาเรียกว่าความรักมากในเดือนนี้รู้สึกรักสนุกไปกับเพื่อนฝูงหรือว่าเพื่อนฝูงเพื่อนพ้องหรือว่าปาร์ตี้สังสรรค์บ่อยก็ได้นะในไพ่ใบนี้ค่ะอ่ามาดูสำหรับ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ สิ่งที่หมอเตือนนะระวังของมีคมทุกชนิดค่ะ การเดินการเหินนะคะ ระวังเนาะการหกล้มหกลุกที่หมอจะเตือนนะคะยวดยานพาหนะตรวจเช็คลมยางสภาพรถดีๆนะคะ บางทีอาจจะต้องมีการเสียเงินเสียทองกับการเปลี่ยนอะไรก็ได้นะ ในไพ่ขึ้นมาเช็คสภาพลมยางให้ดีค่ะ เดินทางไปไหนมาไหนนะขึ้นเหนือร่องใต้ระวังไว้นิดนึงค่ะ ในด้านของการตรวจเช็คสุขภาพของรถนะที่หมอบอกค่ะ มาดูในด้านของ อ่าการเงินนะคะ การเงินเดือนนี้จะมีเข้ามาได้หลายช่องทางเหมือนกัน ถ้าเกิดคุณมีงานประจำหรือทำงานเสริมอยู่นะคะ การเงินจะบวกทวีคูณจะดีมากขึ้นในภายยิ่งการเดินทาง เกี่ยวกับการเจรจาหรือการพูดคุยเกี่ยวกับการประสานงานในเดือนนี้ไปได้ดี อาจจะมีทิปนะคะ มีโบนัสพิเศษให้นะคะ เงินค่ากินค่าใช้จ่ายส่วนตัวด้วยอาจจะได้เพิ่มเป็นสองเท่าตัวนะ สิ่งที่หมอบอกหรือได้จากคนรัก ยิ่งเดินทางไกลยิ่งประสบความสำเร็จหรือบางคนอยากเดินไปทางไปเจอแฟนหรือแฟนนัดให้ไปหาต่างประเทศเนี่ยไปเลยค่ะ เดือนนี้ค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดี อาจจะได้ของกำนันของติดไม้ติดมือของสวยของงามของมีค่านะคะ ในไพ่ขึ้นมานะ ค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดี ใครที่บูชานะคะ เกี่ยวกับอ่าพระขันธกุมารก็ได้ค่ะนะพระลักษณ์พระรามถ้าเกิดเคยไปลงนักหน้าทองอะไรมาเนี่ยจะมีคนนิยมชมชอบมากขึ้นสมปรารถนานะคะมันสวดมนต์อุทิศส่วนบุญกุศลให้ทวยเทพเทวดาประจำสังขารร่างกายของคุณด้วยจะได้ประสบความสำเร็จมากขึ้น ด้านการเงินก็เหมือนที่หมอบอกค่ะจะได้จากคนรักครอบครัวนะคะหรือการเดินทางจะดีในไพ่ขึ้นมาโชคลาภก็เช่นกันยิ่งเดินทางยิ่งดีมีโชคมีลาภค่ะในไพ่ใบนี้นะอ่าหมอกราบขอบพระคุณมากค่ะ ทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นค่าครูให้หมอสักนิดนึงนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาหยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดหนี้หมดสินขอให้เจอความรักที่ดีสินเสมอกันนะคะไพ่ในเดือนนี้นะของคนที่เกิดในปีนี้เนี่ยโดดเด่นค่ะอาจจะเป็นคู่ครองชาวต่างชาติต่างภาษาหรืออาจจะอายุมากกว่าหรือน้อยกว่ากันไปเลยนะคะ สิ่งที่หมอบอกนะขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาประสบความสำเร็จสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคนค่ะปลดหนี้หมดสินนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ